ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า ในวันนี้ในหนังสือซามูเอลเนี่ย ก็พูดถึง บรรดาอาวุโสของชาติอิสราเอลมาชุมนุมกันไปหาซามูเอลที่รามากล่าวว่าท่านชรามากแล้วและบุตรของท่านไม่ประพฤติตามแบบอย่างของท่านเพราะฉะนั้นขอให้ท่านแต่งตั้งกษัตริย์ขึ้นปกครองเราเหมือนกับชนชาติอื่นๆเถิด ซามูเอลไม่พอใจหรอกครับที่เขาเหล่านั้นมาขอกษัตริย์ ท่านเข้าใจว่ากษัตริย์ของชาวอิสราเอลก็คือพระเป็นเจ้า แต่ไหนแต่ไรมาก็เป็นอย่างนั้น พระเป็นเจ้าเป็นกษัตริย์เป็นพ่อเป็นผู้ที่ดูแลเป็นหัวหน้าครอบครัวใหญ่ แต่อันนี้เขาไปอยู่ในดินแดนที่มี ปัญหาเรื่องสงครามเรื่องอะไรแล้วก็เห็นคนอื่นมีเขาก็อยากจะมี แล้วก็ ท่านซามูเอลเองก็บอกว่าก็ตามใจในเมื่อท่านไม่เชื่อว่าพระเป็นเจ้านั้นมีคุณค่าในสายตาของพวกท่านก็ก็เลือกเอาเอง แล้วก็ปรากฏว่าการที่เลือกกษัตริย์มาแต่ละองค์เนี่ย ก็รู้สึก จะทำลาย ชาวอิสราเอลมากกว่าที่จะช่วยอิสราเอลเสียอีก ดังนั้นถ้าเรา เห็นว่าประเพณีบางอย่าง ที่ มันจะเป็นประโยชน์ แก่พวกเรา ที่จะช่วยเหลือพวกเรา ก็ให้รักษาไป ยังมีบางอย่าง ในประเพณีเก่าๆของเราข้อความเชื่อของเรา ถ้าเห็นว่า เราถือ และมันไม่ได้เอื้ออำนวย อย่างเช่น การฝังศพวันอังคารเนี่ยทำไมทำไม่ได้โอ้เดี๋ยวจะมีคนตายเยอะแยะเลย อย่างเช่นการเอาศพผ่านหมู่บ้านใดหมู่บ้านหนึ่งก็จะโดนด่าเพราะว่าเขาบอกเอาผีตายโหงข้ามบ้าน อย่างเช่น การที่จะ ไป ขูดต้นมะขามขูดต้นอะไรต่อมีอะไรเพื่อหาหวยหาเบอร์เนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้ามันไม่ถูกเราก็ต้องเลิกนะครับ ต้องเลิกแล้วเราก็คงจะต้องมา บอกว่ามันถึงเวลาแล้วที่ พวกเราเองก็จะต้อง เอาความจริงมากกว่าที่จะ ดูธรรมเนียมเก่าๆที่พวกเรา ปู่ย่าตายายอาจจะใช้มาเพราะสมัยนั้นเป็นสมัยที่ยังไม่มีการเจริญทางด้านวิทยาศาสตร์หรือวิชาความรู้นะครับดังนั้นก็ เราวันนี้เราเห็น ซามูเอลเสียใจมากที่ ชาวบ้านเขาขอให้มีกษัตริย์เพราะท่าน ฟังเสียงของพระเป็นเจ้าแล้วรู้สึกว่า พระเจ้าเองก็ไม่ได้เห็นดีที่จะให้มี แต่เมื่อมนุษย์เราคะยั้นคะยอ พระองค์ก็บอกว่าตามใจ ในการตามใจนี่แหละที่ทำให้ชาวยิวนั้นน่ะพังพินาศไปหลายครั้งหลายคราว แล้วก็รู้สึกว่าจะไม่จำด้วยนะครับ ส่วนในพระวรสารนั้นก็พูดถึงเรื่องของ ชาวบ้านพยายามที่จะเอาคนง่อยคนหนึ่ง หย่อนลงมาจากหลังคา การลงทุนลงแรงครั้งนี้มัน มันหนักหนานะครับ ต้องแหวกหลังคาจะต้องมีคนไปสี่คนที่จะดึง ให้มันลงพร้อมกันไม่งั้นเดี๋ยวคว่ำเดี๋ยวหงายเดี๋ยวกระดกไปทางอื่นนี่นะครับ และเมื่อส่งมาแล้วเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าคนอื่นจะว่ายังไงและพระเยซูเจ้าเห็นความเชื่อของคนเหล่านั้นจึงตรัสแก่คนอัมพาตว่าลูกเอ้ยบาปของท่านรับการอภัยแล้ว ที่นั่นมีธรรมาจารย์บางคนนั่งอยู่ด้วย เขาคิดในใจว่าทำไมคนนี้จึงพูดเช่นนี้ เขาดูหมิ่นพระเจ้า เห็นไหมครับ พระองค์มีหอกข้างแคร่ ที่ไม่จืดจาง มีอยู่เสมอ และมีจนถึง บั้นปลายชีวิตของพระองค์ คือ มีอริและก็เป็นคู่เป็นผู้ที่ถือว่าพระเยซูเจ้านั้นเป็นคู่แข่ง และพระองค์ก็หลับหูหลับตาไปเรื่อยๆทำสิ่งที่เห็นว่าดีที่สุด และบุคคลเหล่านี้ น่าจะบอกว่าข้าพเจ้าก็เป็นคนที่ต้องการการรักษา แต่กลายเป็นบอกว่าข้าพเจ้า ดีกว่าคนป่วยทั้งหลาย ซึ่งอันนี้แหละที่ ทำให้บาปของเขาไม่มีลดเลยมีแต่เพิ่ม ไม่มี คนคนหนึ่งเป็นผู้ชายคนหนึ่ง ที่ในช่วงหนึ่งที่เขาเป็นคนขี้เมา เมื่อเมาแล้วก็ชอบโกหก แล้วโกหกยังไม่พอ ไปโกงเขาอีก ทีนั้นก็ วันหนึ่งมานั่งพิจารณาดูตนเอง ออกจากคุก บ้างออก เวลาที่ทำบาปไปแล้วก็รู้สึกไม่สบายใจบ้างเนี่ย เขาก็มานั่งคิดแล้วบอกโอ้ตายแล้ว ในชีวิตนี้เขาคงเปลี่ยนตนเองไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดก็คือ ปลิดชีวิตของตัวเองเสียเลยมันจะได้ไม่เป็นปัญหาให้คนอื่น ขณะที่กำลังคิดหาวิธีการอะไรต่างๆอยู่นั้นเขาก็จำได้ว่า พระคัมภีร์ได้บอกไว้ว่าการที่จะฆ่าตัวตายนั้นเป็นบาปหนัก เขาจึงได้คุกเข่าลง สะอึกสะอื้นร้องไห้ แล้วก็โพลง ภาวนาไปหาพระเจ้าว่าทำไม พระองค์จึงปล่อยให้เขาเป็นอย่างนี้ ดูที่น่ะ ขนาดตัวเองเป็นขี้เมายังบอกพระเจ้านั้น รู้สึกว่า ยกยกความผิดให้พระเจ้าหมดเลยนะครับทั้งขี้เมาทั้งขี้ส่อขี้จะหาว นะครับ แล้วก็ เมื่อรู้สึกท้อแท้ใจก็อยากจะฆ่าตัวตาย แต่ว่าพระคัมภีร์ก็บอกว่านี่ฆ่าตัวตายตายแล้วตกนรกเขาก็เลย เขาก็เลย ยับยั้งจิตใจได้ แล้วต่อมาเขาก็เขียนว่า พระเป็นเจ้าในวันนั้นที่ข้าพเจ้าจน ตกหลุมลึกที่สุดในชีวิตแล้วเนี่ยพระเป็นเจ้า ก็ได้เอามือนี่ช้อนข้าพเจ้าสัมผัสข้าพเจ้า แล้วก็ เหมือนกับ คนที่ สูญเสียไปในพายุ ในเวลานั้นเอง ได้ ได้สัมผัสกับประสบการณ์อันหนึ่งคือมือของพระบิดาเจ้าพระบิดาเนี่ย ได้อุ้มเขาไว้ ดังนั้นก็เลย มีความชื่นชมยินดีในหัวใจ แล้วก็ ตะโกนออกมาดังๆเลยว่าเขานั้นน่ะ ได้รับความรักของพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่เหลือเกินแล้ว ต่อไปนี้จะกลายเป็นคนดี หลังจากนั้นสิบปีพี่น้อง คนคนนี้ก็เลยได้เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดของ รัฐแห่งหนึ่ง เขาก็เล่าเรื่องนี้ให้ทุกๆคนที่ท้อแท้ใจ ว่า ใน ทางตันนั้นพระบิดาเจ้าก็เปิดทางให้เขา พี่น้องครับ ไม่มีใครไปถึงทางตันถ้าหากว่า เขาไม่อยากที่จะมองเห็นว่าทางมันตัน แต่ถ้ากระเสือกกระสนจริงๆเขาก็เหมือนกับคนที่ได้รับการรักษานั้นน่ะสี่คนหย่อนลงมาเขาก็หาย แล้วก็พระเยซูเจ้าเองก็บอกว่าเป็นบุญของผู้ที่ต้อง ต้องทุกข์ทรมานนะครับเพราะว่าพระเป็นเจ้าก็จะบรรเทาใจเขา ฉะนั้นในเรื่องนี้จึงเป็นประสบการณ์ของแต่ละคน หวังว่าพี่น้องเองก็คง ในเวลาที่ลำบากเคยร้องหาพระเจ้าและได้รับความบรรเทาสวัสดีครับพี่น้อง
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์